เบิ่งพี่น้องเพิ่นสิไปหาเห็ดว่าซั่นเบิ่งเพิ่นถือขวาน โอ้ยย่านหมีพุ่นนะโอ้ยทีมงานจุลีแต่ละคนเนี่ยพี่น้องเอ้ยเบิ่งบ่ได้เบิ่งยากหลายค่ะ เพิ่นเอาเบิ่ง โอ้ยเงือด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  ทีมงานจุลีมื้อนี้อะโอ้ยแต่ละคนนี่ เบิ่งได้บ่น้อ ไปไปไป ไปพี่น้องนี่ เบิ่งดูเฮามื้อนี้เฮาสิโชคสิหมานบ่ ทีมงานจุลี ตั้งหน้าตั้งตารอคอยว่าซั่นเบิ่งดู ตามมาลุ้นนำกันเนาะค่ะเนาะ แต่ละคนอะพี่น้องแต่ละคน เบิ่งเด้อทีมงาน จมพี่น้องจม ทีมงานจมมานำทาง คุณน่ะ ฮะ เออ you find one โอ้ยเบิ่งค่ะพี่น้องยังพอมีอยู่นี่ นี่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  ยังพอมีอยู่ค่ะยังพอมีอยู่เบิ่ง
โอ้ได้แล้วได้แล้ว
อ่า ได้แล้วได้แล้วเบิ่งดูนี่
โอ้
โอ้ยพอมีอยู่พอมีอยู่
เอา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 ถุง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 
เบิ่งดูนี่เบิ่งนี่อ้าวตัดขาตัดขา
โอ้
ตัดขาตัดขาตัดขา
ค่ะ <laughs> ตัดขาเห็ดเด้อบ่แม่นขาคนเด้อเด้อ
ตัดขาเห็ด โอ้ตัดขาตัดขา
โอ้ตาดีแท้
พุ่นทั้งพุ่นก็มี พุ่นอะพุ่นอะ
โอ้
ทั้งหลาน
โอ้คุณหมอเจอไหมคุณหมอ
เออหลานซ้ายก็มี มีไหมมีไหม
มีไหมคุณหมอ
โอ้มีอยู่มีอยู่
คุณหมอกับพาคุณหมอมาหาเห็ด
ฮะ <laughs> lobster โอ้โชว์นะฝน lobster อือฮึ
ป้าหมอ
โอ้ look at that
หมอคือตาดีแต่ว่า
lobster turn the other uh-huh yeah โอ้ look at that lobster เบิ่งเด้อพี่น้อง นี่นี่
What is that for, honey?
โอ้ย
Lobster mushroom.
Wrong, wrong.
lobster
กินได้ไหม
อือฮึ
กินได้เหรอ
กินได้
กินได้
เบิ่งหน้าร้านเพิ่นคุยกันค่ะพี่น้อง กินได้ไหม
คุณหมอ
กินได้
กินได้คุณหมอ
เสียงเพิ่นบอกกัน เสียงบอกกันกินได้ว่าซั่น โอ้ โอ้ พู้นน่ะพู้นน่ะ เป็นเป็นคือจั่งเหลืองๆแถวน้องพู้นน่ะพู้นน่ะพู้นน่ะแม่นบ่
ใช่ ว่าเป็นตาฟางหมอเนาะ
เบิ่งเบิ่งดูเบิ่งดูพู้นน่ะ
โอ้ยแม่
แม่นบ่แม่นบ่แม่นบ่ไปเบิ่งดู
พี่น้อง ไปกันนะ
ไปแล้วไปแล้วพี่น้องไปแล้วไปแล้ว
นอนเว้ย
ไปแล้วไปแล้วพู้นน่ะไปแล้วไปแล้วไปแล้ว เออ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 
หลาย บาโท
ไปแล้ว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 
เออเออเออ
ฮะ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 ไต่ไต่ไต่เบิ่งดู
นี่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 ได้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 
ได้อยู่บ่ได้อยู่บ่ ได้บ่ได้บ่ได้บ่ว้ายยังมีอยู่ยังมีอยู่
ป้าด
คือบ่น้อง
อุ้ยกินได้ กินได้อยู่ได้ย่ะกินได้กินได้กินได้
กินได้บ่กินได้บ่เบิ่งดูเบิ่งดูเบิ่งดู
เบิ้ง
เฮ้ยกินได้กินได้ว่าซั่นเอาตัดขาตัดขา
เบิ้ง จ้ะ ตัด <laughs> ตัดขาเห็ดก่อน
ตัดขาเห็ดตัดขาเห็ด
ตัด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 
อือฮะโอ้ทั้งนี้ก็ได้ดอกหนึง
โอ้ปัดโท
โอ้ยฝรั่งก็เก็บเห็ดนำบัดนี้พี่น้องเอ้ย
เก่งค่ะวะ เก่งค่ะวะ
ตายฝรั่งรู้แล้วบัดนี้
ตายฝรั่งหากินเป็นวะมา เก่งมากเลย
เอ อ
จังสี่นะแม่
เออนั่นๆๆพี่น้องอือฮะ
จังสี่นะแม่จังสี่
อือฮะ
ใส่
yeah อือฮึอือฮึ
โอ้ปาดโถพี่น้อง พี่น้อง
โอ้ยเหยียบซ้ำ
โอ้ตาย
เหยียบโอ้ยเหยียบ
โอ้ตายอ้า
โอ้ยเหยียบ
มุนเนี่ยเลยตาพอดี
โอ้ยตายหมุนเอเลยหมุนอาญาอยู่พี่น้อง
โอ้ย
เบิ่งดู
โอ้ยตา
โอ้ยเฝ้า
ตาพอดีเนาะค่ะ
เฝ้าน้ำเห็ด
เฒ่า เฒ่าแล้วคนเก็บเห็ดก็ได้ ตาพอดี
โอ้ยเหยียบเห็ดจนหมุนอาญาพี่น้องเอ้ยเงือดไหล
โอ้
เบิ่งดอกนี่ค่ะ
โอ้ไปไป
น้องๆอ่ะนี่นี่
มุนเบิดแล้วใหญ่ ปาดโอ้ย
โอ้ you found some over there?
โอ้ตาย คุณอ่ะคุณหมอเอิ้นแล้วไปไป
โอ้ so many โอ้ย
โอเค let's go
อือฮะไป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 
ไปไปไปหาคุณหมอทั้งคน
ไปไปอันตรงนี้บ่ได้บ่
ใส่ใส่ใส่ <laughs> เหยียบเบิดแล้วเด้อมุนเบิดแล้วใหญ่โอ้ยจะแม่นวุ่นวายคักเนาะ
อันนั้นเด้ อันนั้นก็บ่ได้บ่อันนั้นก็บ่ได้บ่
<laughs> วุ่นวายคัก
วุ่นวายคักวุ่นวายนำเห็ดทั้งพุ่นก็ฮ้องวากๆอยู่
ทั้งเหยียบเห็ดทั้งวุ่นวายถอยหน้าถอยหลังนี่หนู
ไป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 ทั้งพุ่น
ใจหัว
ทั้งพุ่นก็มีทั้งพุ่นก็มีว่าซั่นโอ้แล้วๆว่าซั่นแล้วๆว่าซั่น
ป๊าดคุณหมอเจ้าคือเก่งเถอะวะ
What you got?
Oh my god
Oh, what is it everywhere?
เออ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 
Chanterelle. No, we don't get the we don't out no.
ว้าว
พี่เราไม่เอา lobster ลูก เราเอา chanterelle
ดูสิใส่ขอเบิ่งหน่อยล่ะ
อือหือ
โอ
อือหือ้
it's very heavy อ่ะเบิ่ง
อ่าฮะเบิ่งเบิ่งเบิ่ง
เบิ่งพี่น้อง
เออ
ซ้ำหัวนี่ล่ะจ้า
lobster
โอ
lobster พี่น้อ้ง
งามคักให้เพิ่นเกิดปีหน้าเนาะ
จ้าอือฮึ
จังซั่นก็ได้
ไป
เอาเอาจับไว้ให้เพิ่นเพิ่นเกิดปีหน้า
เร็วๆสั่นเร็วๆสั่น
โอ้คุณหมอใจฮ้อน
เร็วๆสั่นเร็วๆสั่น
คุณหมอ
เบิ่ง
คุณหมอใจฮ้อน
เบิ่งหน้าร้าน หน้าร้านพี่น้อง เอิ้นเอากันอยู่เร็วๆสั่นไปไปไปสนะว่าไปโอ้โหใส่ใส่ล่ะใส่ล่ะโอ้โห
Oh my god!
ได้คือจังอาจารย์เฉลิมชัยเนาะ โอ้ my god
โอ้โอ้ย look over there
มึง ใจใจ
look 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 โอ้
ใจใจวนหน้าวนหลังหลานเนี่ยผี บ้า
look over there look over there ฮะ
หลาน หน้าผีบ้าว่าแม่นหลานผีบ้า
ไปเอาอันใดก่อนไปเอาอันใดก่อนฮะ
เอาไหนก่อน Which oh my god
โอ้ยเลือกบ่ถูก
I didn't see this
เลือกบ่ถูก
Oh my god
โอ้
ป้า
โอ้ยเบิ่งเบิ่งเบิ่งพี่น้องพี่น้องเต็มอยู่โอ
ป้า เบิ่งเบิ่ง้
อือฮึ
เบิ่งพี่น้อง มีหอดดอกหญ้าขึ้นบ่น่ะ
พุ่นน่ะ
งามคัก
บ้าเหรอเฟิร์นเออบ่แม่นมอด
เออมอด
ดอกหญ้าวะนะโอ
โอ้ยบอกผิดพี่น้องเอ้ยขอโทษขออภัย
้ย อือฮะเบิ่งเด้อพี่น้อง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 
ป๊าดหลายคักมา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 
เต็มอยู่ เต็ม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 อยู่
โอ้ย
เอาเก็บเก็บเก็บ
อีพ่ออีแม่โอ้ตายตายตายโอ้ยคิดฮอดทีมงานเด้อทีมงานเฮ็ดงานบ่ได้มาเราบ่ได้มานำจ้ะ
ทีมงานบ่ได้มาเพิ่นเฮ็ดงานมื้อนี้
ป๊าดเบิ่งแน่
Now you need a knife.
ฮะ I got a knife จ้ะ
She got she got a knife อือฮึ
ป๊าดเบิ่งเบิ่งเบิ่งต้องต้องเรียนตามแบบอาจารย์เฉลิมชัยเนาะอาจารย์เลย Oh my god แล้ววะ ลูกศิษย์อาจารย์เฉลิมชัย
โอ้พี่น้อง พี่น้องเอ้ยทีมงานจูลี่นี่ เบิ่งเอาเด้อพี่น้องเอ้ยทีมงานแต่ละคนนี่เบิ่งเอาเด้อ
โอ้ยหลายค่ะ
อุ้ย เบิ่งเบิ่งเบิ่งค่ะพี่น้องอุ้ย
เบิ่งแน่เบิ่งโอ้ตาย
นั่นก็อีกจุหนึ่ง
โอ้
โอ้
ยจิก
ย
อันขาเพิ่นขาเพิ่นขาดเอี้ยดึงแห้งหลายเนาะเอาดอกไม้หลายอยู่ดอก
อ่าฮะ ว่าติ เอาดอกไม้เอาดอกไม้
โอ้ตายตาย
อือฮึ
มามามาพี่น้องมาเก็บซอยกันเบิ่งแน่
อู้ระเบิ่งค่ะ
เบิ่งแน่ดอกงามแม่เนาะเอี้ยเนาะ
เบิ่ง แม่นอือฮึ
เออ
อือฮึ
เด้อ
บ่ทันได้เน่าดอกมันกำลังใช้ได้อยู่
เออ เน่าก็กินได้คือเก่าแล้วจะเอามีดข่อยไปใส่
เอาเอาตัดนี่เอาตัดขาจักหน่อยนะตัดขาจักหน่อยนะตัดขาจักหน่อยอือฮะอือฮึ
ใส่ใส่ โอ้ ตัดขาเห็ดเด้อค่ะบางทีเราเราบอกให้ตัดขาน้องก็ตกใจเด้ลางเที่ยโอ้ยสิมาตัดขากันจังไดเนาะ
ตัดขาเห็ดตัดขาเห็ด อืมเต็มอยู่
แล้วว่า ป๊าดบางดอกนี่
อือฮะ
ป๊าด
ใส่ได้บ่ดอกนี่น้อง
เบิ่งก่อน
เบิ่งเด้อใส่ได้บ่เบิ่งเด้อเบิ่งเด้อเบิ่งเด้อดึงมาเบิ่งดูขามันเละบ่ขามันใส่ได้บ่
เบิ่งเด้อใส่ได้บ่เอื้อย บ่เละได้เยอะได้อยู่ได้อยู่
เออขาใส่ได้อือฮึ
จ้ะเบิ่งอู้
อือฮึตัดขาออกอือฮึนี่
ว่าติ
จ้ะอือฮึตัดขาออกอือฮึ
เอาเอา เอาวางก่อนเนาะ
จ้ะนั่นแหละเออ
ให้เพิ่น ให้เพิ่นได้อยู่เกิดอีกปีหน้า
อือฮึอือฮึ
โอ้ตายตาย
อือฮึ
โอ้คุณหมอไปเลยว่ะ
ดอกนี้บ่ได้บ่ฮึ
ใส่
นี่ดอกนี้ได้บ่
ใส่น้ำหนัก
ดอกนี้ได้อยู่เด้ล่ะดอกนี้
ใส่
นี่
ว่าแต่
อ่าฮะ
โอ้โอ้หลายคักโอ้
อือฮึ
ยมาสาขอโทษขออภัยเด้อพี่น้อง
พูดน่ะเออ
อืม
เออพุ่นได้บ่ฮึได้บ่เบิ่งดูพุ่นพุ่นอีกจุหนึ่งเห็นบ่
จ้ะ ใช่ใช่
นั่นน่ะจุหนึ่ง
ป้าคือตาดีนะโอ้ยคุณหมอไปใส่ มา
เบิ่งดอกนี่ Is there more, huh? Oh my goodness. Yeah, we- yeah, we gotta go get over there yet, huh?
โอ้หลาย มาเด้อค่ะมาเด้อ
Wow, look at that one. โอ้ยเบิ่งน้องเฮ้ยเบิ่งน้องเบิ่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 ง
หลุดมือหลุดมือแล้วพี่น้องเอ้ยสั่น
อ่ะเอาตัดขาเนี่ยจักหน้อยแน่น้องอือหือ
สั่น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 สู้
สั้นสู้สั้นสู้อือหือ
ตายตายว้าวนี่งามก็พี่น้องใหญ่งามคักเพิ่นน่ะ
อือหือ
เพิ่นนั่น
อือหือ
เพิ่นมันได้เฒ่าได้ใหญ่
แมนแมนอือหือดอกนี่งามอยู่อือหืออือฮะเต็มอยู่เบิ่งเด้อพี่น้องเพียเบิ่งเบิ่งมาเบิ่งมาเบิ่งมาเบิ่งอันนี้เบิ่งอันนี้โอ้ยโอ้ยเฮ้ยห้วยมันยังหลายอยู่ด้วยนี่แม่ฮะเออเบิ่งดูเนี่ยเอาตัดขาตัดขาเห็ดตัดขาเห็ดตัดขาเห็ด
จ้ะ โอเคมามามาโอ้
เนี่ยตัดเป็นจุ่มแบบนี้ละอ้าว
ปาติ
อือฮะ
ให้เพิ่นให้เพิ่นมาเกิดอีกเนาะเอียเนาะ
จ้าอือฮึอือฮะป้าติโถโอ้นี่น่า
ป้าหนักคักหนักอึ้งตึงอยู่พี่น้อง
อ่าฮะมันอันนั้นเนาะมันซุ่มน้ำ
จ้ะ
โอ้พุ่นน่ะอีกดอกหนึง
ใจใจใจ
เอ้ย
เจฟฟี่
เฮ้ย
Look at this size.
อือฮึ More over there. อือโอ้ยเอาเอาเอาเลือกเอาเลือกเอาน้องเลือกเอา เพราะว่ามันหลายๆ เอาแต่ดอกที่มันแบบว่า เอาที่ว่าดอกมันนั่นแข็งๆอยู่ เบิ่งดูเบิ่งดูเอามาทางนี้ ให้ลูกให้
ใจ
เบิ่งเบิ่งนะเบิ่งนะ
จ้ะ
เอาดอกแข็งๆขาแข็งๆโอ้ยเต็มอยู่ค่ะพี่น้อง ตายอือฮะโอ้
แล้วถือมีดให้น้องก่อน
อือฮึ
ถือมีดให้น้องก่อน
โอ้ระเบิงพี่อีกคุณอ่ะป้าติโทอยู่ถั่วทีบถั่วแดนเลยค่ะพี่น้องฮะอือฮึถั่วทีบถั่วแดนเลยฮะเต็มเลยเนี่ยฮะเต็มเลย ถั่วทีบถั่วแดนเลยเนี่ย โอ้อันนี้อันนี้เละอ่าฮะ
คุณอ่ะ
อ่าฮะ
น้ำอาจารย์เต็มเลย
น้ำอาจารย์ก็เต็มอยู่วะติ โอ้ยอือหือ
โอ้ it's almost full the bag.
อื
It's very heavy, Jeffrey.
อ่าฮะโอ้ยอ่าฮะ
Huh? Down below there?
อ่าเอาน้องเอา
มามา
เฮ้ยตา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 ยอือฮึ
โอ้โอ้โอ้
อือฮึ
หัวดวน หัวดวน หัวดวน
ไป
หัวดวน
โอ้คุณฝรั่ง
โอ้หลาย
ฝรั่งเก็บเห็ดพี่น้องฝรั่งเก็บเห็ด
เอาคุณหมอกับอาจารย์เนาะ
พูดอะพูดอะโอ้ลุกโอ้ยเต็มไม้เต็มมือค่ะพูดอะแต่ละแต่ละพูดอะพูดอะหอบอยู่หอบอยู่ตัดขาตัดขาเห็ดให้เราเนี่ย
เอาตัดขาเราก็ได้แล้วเราขาใหญ่
พูดอะพูดอะพูดอะว้ายพี่น้องเอ้ยตาย
พี่จูลี่เรามาทางนี้ไหลขึ้น
โอ้พี่น้องเอ้ยผู้นี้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 
โอ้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 
อ้ายผู้นี้ผู้นี้ผู้นี้
เหยียบมาใกล้ขาเจ้า
จังหวะ เห็นแล้วเห็นแล้วว้าว look at that เบิ่งค่ะพี่น้องเบิ่งโอ้ยฝรั่งได้แต่ดอกงามๆเด้อพี่น้องเอ้ยโอ้ยเต็มป่าอยู่ค่ะพูดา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  Oh my gosh อือหือโฮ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 บักโมบักแตงปาติโทบักโมบักแตงตัวนี้แหม่โอ้ยอันนี้อันนี้อันนี้ขามันใส่บ่ได้แต่ว่าดอกใส่ได้อยู่ค่ะโอ้โพดโพบักโมบักแตงอือหือ
โอ้
อือฮะอือฮะ
ได้ไหมได้ไหมไหนเจอที่ไหนทางไหนนู่นเหรอ
โอ้ยละเบิง
ทางโน้นเหรอ
โอ้ยละเบิงน้องมาตัดเอาขาเนี่ยเร็วๆ
โอ้ ยเดี๋ยวเดี๋ยวเจฟฟี่เดี๋ยวก่อน
โอ้ย
บอกกับคุณหมอเดี๋ยวก่อนคุณหมอถ่าก่อนเอาเอา
เบิง ตัดขา
เอาเอา
ขามันเละๆนะตัดออกน้องจ้า
ว่าที่ ให้เพิ่นได้เกิดอีกเนาะใหญ่เนาะ
จ้าแม่น
อู้ขาแข็งค่ะแต่ว่า
เอาเอาแต่ดอก เอาแต่ดอกเอา
ว่าที่
จ้า
โอ้เพิ่นยังขาแข็งอยู่ใหญ่
ขายังแข็งๆอยู่ติอือฮะอือฮะ
แข็ง อือ ขาแข็ง
อือฮึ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 
โอ้
เฮ้ย
เบิ้ ง
โอ
เบิ้งโอ้
้
thank you honey
โอ้ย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 
ปาติโต ปาติโต
โพดโทบักโมบักแตงเอาละเด้อพี่น้องเอ้ยทีมงานจุลีเอิ้นบ่อยู่แล้วเด้อโอ้ยระเบิง
ถ้ามาถ้ามาเกี่ยวครบทีมงานน่ะมันแม่นปลาแตกเนาะใหญ่เนาะอันนี้
อ่าฮะ อันนี้อันนี้บ่ได้นี่ดอกขาอันนี้แล้วนี่นี่
ว่าเตี้ย โอ้เออ
อืออ่ะอันนี้
อันใดอันใดเพิ่นเอาแล้วเราก็บ่เอาเนาะใหญ่เนาะ
อันนี้ตัดขาออกเอาดอกมันเนี่ยนี่
ใช่
ตัดขาออกเอาดอกเอาแต่ดอกเอาอือ
โอ้ให้เพิ่นเกิดปีหน้าอีกเนาะ
แม่นอันนี้ก็ตัดขา
Yeah.
ป้าสิเต็ม กระตาแล้วพี่น้อง
One of ours. It just goes
ว่า
down to the driveway
Gotcha.
and then back up to the house.
Oh, I think we were walking on that last time.
Yeah อือฮึอือฮึ
ว่า อันนี้เดี๋ยวเอียได้ปะ
บ่ได้บ่ได้น้องอือฮึขามันนั่น
ว่าติ โอ้
เอ้ยอือฮึ
ไปโอ้คุณหมอได้เยอะจังเลยว่ะอู้หนักหนักหนัก
อือฮึ อือฮึ เออ
อื ม
Some more over there.
ใส่
เยอะมาก
เยอะมาก
ทางโน้นเหรอ
อืม
อือฮะ
ทางทางไหนเจฟฟรีย์ทางไหนทางไหน
อือฮึ
ทั้งนะ
อันนี้ไม่ได้อันนี้ไม่ได้ลูก
ทางโน้นเหรอ
อือฮึ
โอเค
อันนี้ไม่ได้ อันนี้เละแล้วลูก
ไม่ได้เหรอ
อันนี้ไม่ได้
ไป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 
ทางนั้นว่าสั่นหลานบอก
ทางโน้นเหรอเออเออ
เออเออเออ
เออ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 
Careful with your knife there, Donna.
I know.
อือฮึ
I have to tell careful.
ทางนั้นทางนั้น
Watch out.
เฮ้ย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 
No. โอ้ของกู
โอ้ย
นู่นนู่นนู่น
ว้าว
โอ
ว้าว
้ ตายตายจะไปตีร่างกายเก็บสวงงานนี่ฮะมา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 นี่เจฟฟรีย์ลูกปาติโต
อือฮึ หัวสักเด้อ
ป้าหนักครับพี่น้องหนักอึ้งตึง
มันซุ่มน้ำ
เออโอ้ตายหนักครับพี่น้องเบิ่งแน่เบิ่งเขาก็สิว่าโอ้ยอันย้ายหนูที่บ้านเขาก็สิว่าเนาะเนาะคนที่บ้านเนาะ
อันนี้เน่า อันนี้
เยอะ
เน่าเน่าอือฮึ
ไม่
อือฮึดูดอกนั้นสิลูกได้ไหม ดอกนั้นได้ไหมลูก
เจ๊เคยเบิ่งอันนี้เบิ่งอันนี้
เบิ่งเด้อกุหลาบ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 เป็นได้
เป็น ไป
ได้ได้อือฮึใส่ได้ใส่ได้ใส่ได้
จ้ะ หนักหนักเด้อเย้
หนักอยู่ว่าติอือฮึใส่ได้ใส่ได้
เออ เอา
อือฮึโอ้
น้องเจ๊คือ
อันนี้ก็ได้ อันนี้ก็ได้ลูกอือฮึ
อุ้ยเขาว่าซาปวดว่า
แม่นน้องเออแม่นซุ่มน้ำเบิดแล้ว
เนาะ เออ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เพราะว่า ก็ได้อยู่ดอกว่าพูดถึงว่าเพิ่นเนี่ย
อือฮะ โอ้นี่เด้อค่ะ
โอ้ยเสียดายเด้ทีมงานบ่ได้มา
โอ้ย พี่น้องเอ้ย เต็มป่าอยู่ค่ะ
เออหลายครับป้าดคุณหมอก็เก่งค่ะวะเอาตัดขาให้เพิ่นออก
อือฮะ อ่าอันนี้ อันนี้อันนี้บ่ได้ละมั้งนี่พี่น้อง
นี่
อันนี้บ่ได้ นี่บ่ได้
นี่
อ่า
น้องเจฟฟรีย์
โอ้อันนั้นได้บ่เนาะนั่นเนาะนี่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 
ใส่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  ใส่
นั่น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 ได้บ่พี่ได้ได้ได้บ่น้องได้บ่ได้บ่
ใจอู เออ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 
เออเออเออ
โอ้ยได้ได้ได้เอ้ยเบิ้งเบิ้ง
โอ
ยังงามอ้ยู่
ยอือฮะ
เอาเอา
โอ้ยคัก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 เอาเอาเอาน่ะพี่น้องเอ้ย
กว่า คักคักคักพี่น้องคักคัก หมานคักหมานหมานหมานโศกโศกหมานจ้ะ
เพิ่นได้แล้วเด้อ หมานหมาน อือฮะเอาเบิ่งมาเบิ่งมาเบิ่งเฮ้ยซุมนี่ซุมนี่โอ้เพียน้องเอ้ยโอ้ย
ไปไป
พี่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 
เออเออ
เออเออเออ โอ้หม่นป่าอยู่ทางนั้นก็หม่นป่าอยู่
โอ้ย ทีมงานก็จักจังใดดอกสุกหน้าสู้หลัง
เบิ่งดูพี่น้องเบิ่งดู
ปาดเจฟฟรีย์ โอ้ โอ้ปาดโถ
ป่าที่เขาโพดโพบักโมบักแตง
ปาด ปาดโถ พี่น้อง บักโมบักแตง ปาด เบิ่งขานี่ขานี่ อุ้ยหนักคักเฮ็ดอึ้งตึงอยู่
เออเบิ่งดอกนี่ดู
ปาดงามคักเนาะใหญ่เนาะ
แม่นแม่น
อืม
เอานี่ออกแน่นอนนะ
จ้ะ ตัดขาให้เพิ่นได้เกิดอีกเนาะ
ตัดยาวๆเนี่ยเพราะว่าขาเป็นสีเละๆเออนั่นล่ะตัดเออจำจำดอกอะฮะ
ว่าติ โอ้แต่เสียดายเถอะวะ
เอาเอาแต่ดอกเอาอะฮะ
ว่าติ
บ่ต้องเสียดายหรอกมันหลายอยู่พุ่นล่ะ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 
ว่าติ เดี๋ยวไปทางใดก็มีแต่เห็ดเนาะโอ้ตาย
พุ่นล่ะพี่น้องโอ้ยแม่นอยู่ เอ้ยเหลียวไปทางใดมีแต่เห็ด
อู้
อะฮะ ดอกนั้นได้บ่ฮึน่ะ
ว้าว
ดอกนั้นได้อยู่บ่
เออเออ
เออเออ เออเออ โอ้ยเต็มอยู่ค่ะพี่น้อง
โอ้หลายค่ะ
เอาบ่เอาบ่เบิดได้นี่
แมนเอาบ่ทันเนาะเย่เนาะ
เอาบ่เบิดเอาบ่เบิดเอาบ่เบิด
อุ้
อ๋อ
ยที่แรกว่าเฮาว่าสิบ่ได้เนาะเย่เนาะเป็นแบบมันจังบ่เห็น
แม่นอือฮะ นึกว่าสิบ่ได้ มันหนาวแล้วซั่นเด้
แมน โอ้โห
เป็นสีหนาวๆแล้วซั่นเด้นึกว่าสิบ่ได้แล้วโอ้ย ยังมีเต็มป่าอยู่ค่ะ
ว้ายทางพี่
พูดอะ
ทางพี่
พูดอะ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 อุ้ย
โอ้ยเละแล้วก็บ่นี่น่ะ
โพดโพ เละแล้วก็บ่ต้องเอาเละแล้วก็บ่ต้องเอา โอ้มันมันลี่อยู่ติน้อง
เออมันดีโอ้
มันลี่มันลี่มันลี่
เออ นี่จะเห็นอยู่เนาะ
ก็บ่ได้ฮะนี่ เนี่ย
เออเออเออ
อือฮึ
มันเละมาทางนี้นะ เฮ้ยเมื่อยเถอะน้องบัดนี้นะ
อือฮึ อือฮึ
แต่ว่า หลายคักว่ามันเละเนาะเย่ทางเทิง
ดอกนี้ใส่ได้บ่เนาะเนี่ยเนาะ อือฮึ
อืม
ดอกนี้พอใส่ได้อยู่นี่ อ่ะดอกนี้พอใส่ได้ อือฮึ
โอ้โห เธอมาซ่อนอยู่อย่างนี้ได้ยังไง
อ่าฮะ ตัดอ่าฮะดอกนี้ก็พอใส่ได้อยู่ เอาแต่ดอกมัน
มาให้น้องทายมาให้น้องทายเอี่ยเอี่ยเก็บปะเทียป้าเท้าพี่เต็มกระตาบ่
อือฮึ อือฮึ
มาน้องอีไทย
อันนั้นดิอันนี้อือฮึ
ใส่ อันนี้
ได้ปะ มันหมุนอยู่
ไม่ได้ดอกใหญ่มันเนาะ
มันเอาโอเค โอเค
ป้านมาได้แป๊บเดียวมาหานาทีเบิ่งแน่พี่น้อง
อ่าฮะ เต็มถุงแล้ววะติ
ตายเอาไปไว้บนนอกบ้าน
มีไหม
มีไหม
มีไหม More that way อ่าฮะ
ใส่คุณหมอว่าจังใดก่อ
อือฮึ
คุณหมอพาคุณหมอมาหาเห็ด
มีไหม มีไหม เย็บ
มีวะ
เย็บ
มีเหรอโอ้ไปไปไป
มี มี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 
ไปบุก
อ่าฮะพูดพูด
บุก
มีว่าสั่นมีว่าสั่นไปไปพี่น้อง ไปลงไปลงไปลงไป มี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 พะนะมีมีมีว่าสั่น
เยอะเลยเหรอ โอ้ ใช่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  โอ้ my god ป้าเออเออ
คันดอกเละบ่ต้องเอาน้องมันหลายแล้วเฮาเออเฮาเลือกเฮาเลือก
ยาย เออเออมันหยังเนี่ยเฮ็ดหยังเนี่ย
เห็ดอิหยังนี่ฮึพี่น้อง โอ้เห็ดหยังเนาะนี่เนาะ โอ้พี่น้องผู้ใดรู้เม่นมาบอกกันเด้อนี่เด้อ
แม่นบ่บอกเด้อจ้า
เห็ดดำเห็ดดำ
ว่าติ
<laughs>
สิให้พี่จูลี่ร้องก่อนนะ
โอ้ เว้าไป
สิให้ยายร้องก่อนล่ะเนาะจังให้น้อง
บ้า พูดจาอะไรอย่างนั้น
ให้ยายร้องก่อนล่ะเว้ยเนาะ
ให้เจ้าของช่องดิ
เออให้เจ้าของช่อง
ให้เจ้าของช่อง
ร้องก่อนเนาะเนาะร้องกับทีมงานเราจะมีตามมาตัว ปัง
อ๋อ
ขาใหญ่คัก
จะเว้าแนวนั้น
คือว่าแนวนั้นเหรอวะเจ๊
มีไหม มีไหมลูก มีไหม
มีไหม ไม่มีหรอ
ไม่มี Are you sure? ลงไปอีกลูก ลงไปอีก
หมูเยอะอยู่เด้
อือฮึเบิ่ง lobster โอ
ใหญ่ เขาเรียกว่าอะไรเนี่ย
้ lobster lobster
มันคืองามเด้
โอ้ย มันคืออะไร
มันคืออะไรเดี๋ยวหาโทรศัพท์ไทยกัน
โอ้ย lobster มันคืออะไรมันคืออะไร
แม่นบ่กินได้บ่อ่ะ
กินได้อยู่แต่อือฮะหมูพี่แห่งบ่มัก
มันเป็นรสชาติเลย
เออ รสชาติเหรอ มันก็ ก็คือเห็ดเนี่ย <laughs> They're huge. โอ้ huge ว่าซั่นโอ้ย ตาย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  เอาละเด้อบัดนี้
เออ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 
มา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 
เออเออ
เร็ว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 ว่าซั่น
ไปคุณหมอพี่เก่ง
เร็ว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 ว่าซั่น
ไป เขาก็ไปเก่ง
ฮะ
ไหนไหน
อุ้ยใหญ่ใหญ่ว่าซั่นใหญ่
โอ้ยใหญ่มากเลยพี่น้องเลย โอ้ ปาดหลาย
โอ้ยเหยียบ โอ้ยเหยียบ
โอ้ my god
อุ้ย
ใหญ่เบิ้ง ใหญ่คักอีหลีพี่น้อง
ปาดที่โต
ปาดดอกเดียวเต็มหน้าเลยพี่น้องเอ๋ย
เอาวางมือไปให้เพิ่นเบิ่ง
โอ้ย
เอามือวาง มือวางให้เพิ่นเบิ่ง เบิ่งพี่น้องพุ่นน่ะโอ
โอ้ปา ด หลายครับ
้ มาดอกใหญ่แท้เนาะบัดนี้
ดอกใหญ่เด้อสิเอาไปไว้บ่พี่น้องเฮา
สิหาบไหวบ่
ปาดค่ะ
ได้บ่ล่ะน้องดอกนี่ ได้บ่เอามาทันบ่
เอา
อือฮึ
ยกขึ้นด้วยอย่ายกไหวบ่เจ้า ยกไหวบ่
โอ้โอเคอยู่โอเคอยู่อือฮึ
ว่าติ โอ้
ขามันยังดีอยู่โอ้ยละเบิ่งโอ้ยสะออนหลาย
ปา
โอ
ด้
ย
ขา ขาตันคักพี่น้องเอ้ย
อือฮึ อือฮึ
อุ้ยงามหลายเบิ่ง
อือฮึอือฮึ ปาด เบิ่งเบิ่งดอกทอฝ่ามือนี่ล่ะสองฝ่ามือ
อู้ ดอก ปาดใหญ่คักพี่น้อง
โอ้เบิ่งอีกดอกนั่นเบิ่งอีกดอกพุ่นโอ้ยติดติดกันอยู่พุ่นน่ะ
ใช่ใช่ โอ้ยปาดโถ ปาดตีโถ
อือฮึอือฮึ
โอ้โหโอ้โหหิว
โอ้ยเต็มถุงแล้วค่ะ ฮะเบิ่งพี่น้อง เต็มถุงแล้วเต็มถุงแล้วมาเบิ่ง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 
ปาดหนักคักพี่น้อง
เบิ่ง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  ว้าว โอ้ว้าว
ปาด
อุ้ยมาดอกใหญ่แท้น่ะ
อือ
โอ้ย
เนาะ
พี่อีกพี่อีกพี่อีกเบิ่งเบิ่งเบิ่ง
โอ้ยเสียดาย
อุ้ย
เฮามาบ่ เนาะเอียตอนเพิ่นหนุ่มๆอยู่เนาะ
อ่าฮะ แม่น
ปาดว่ามันครึ่งกิโลเพิ่นบ่เนี่ยดอกเนี้ยนะ
อา
บ่ ปาด
โอ้ย
ปาด
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเบิ่ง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 
ปาดโถ่
โอ้
ปาดใหญ่กว่า
โพดโพบักโมบักแตงอุ้ย เบิ่ง
ปาด
อ่ะตัด
โอ้ยหนักค่ะพี่น้องเอ้ย
ตัดขาของอันนี้แน่นอน
โอ้ยหนักค่ะ
ตัดตัดจำจำเนี่ย
เอาเด้
เออเพราะว่าขามันรู้สึกว่าขามันสินิ่มๆดอกนี้โอเคอยู่
โอ้โห ปาด
อือฮึ เฮ้ย นี่
ปาดเอี่ย
เมียน
อู้
อุ้ย นี่ละ เหมือนละ
เอาเอาเพิ่นคือเอาขาเพิ่นนั่นนี่เพิ่นสิได้เกิดปีมาปีหน้าเนาะเอี่ยเนาะ
อือฮึ โอ้ยเบิ่งค่ะ
โอ้ตายปาด
อุ้ย
ปาด
อุ้ย เต็มแล้วค่ะเต็มแล้ว
เต็มแล้วเอาไปบ่ไหว พี่น้อง
ชีดีนั่น
โอ้
ชีดีนั่น
ย โอ้ยอุตส่าห์พาก อุตส่าห์พากก็ตั้งโดน
อุตส่าห์ผ่าบ่ได้กด
ไปแล้วพี่น้องปาดสิน้องปาดสิน้อง เบิ่งเบิ่งเบิ่งอู้
โอ้อันนี้ขาเน่าแล้วน้อง
โอ้ยอ่อนซ้อนหลายพี่น้อง
อันนี้เละอันนี้เละ
ใช่
อันนี้เละ
อันนี้ได้ปะ นี่ได้ปะพี่น้องเบิ่ง
อื
โอ้โห
ม
เบิ่ง ปาด
อืม เป็นสีเละๆอยู่
ว่าแต่ อันนี้เด้อันนี้ได้ได้บ่แย่อันนั้นเละเต
อันนี้เละจ้ะ
โอ้ยเอาไว้ปีหน้าเฮามาใหม่เนาะพี่น้องเนาะ ไว้ปีหน้าให้เพิ่นเกิดขึ้นว้ายทางนี้อีกแล้ว ใช่ ใช่
โอ้นี่ก็เละว่ะ
ใช่บ่ ว่าแต่ โอ้ยหามาว่าทันนะพี่น้องเบิ่งนะ
เบิ่งดอกนี้เบิ่งดอกนี้ ขาเละๆขาเป็นสีเละๆ
ได้บ่เอื้อได้บ่ ปาด
เบิ่งดอกนี้เด้อ โอ้ดอกนี้ก็เละ
โอ้เอาไว้เพียงหาดอกมัน
อ่ะ อ่ะได้ซ้ำนี่ล่ะ
มา
สามดอก
เอามาคุณหมอ คุณหมอเอาถุงมาแล้ว
อืม
Yes ดี